แม่ไม่อยากจะเล่นน่ะ บ่อยากเล่น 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 อย่าอยากเล่น บ่ต้องเอามาหื้อ อาจจะหื้ออาเล่นกะ อันนี้เลย มันนี่เลย ปล่อยก่ะ ตั๋วเองปล่อยก่ะ จะหื้อเล่นก่อ จะหื้อเล่นก่อปล่อยก่ะ จะหื้อเล่นก่อปล่อยก่ะ ดู บ่ปล่อยแหมต่างหากดู ทำไมไม่ปล่อย ชาโค โอ้โห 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 เห็นแม่เป็นชักเขย่อไปได้นะ โอ้โห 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 นี่ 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 จั๊กจี้ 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 ชาโค จั๊กจี้ ชาโค ตุยตุย บ่เล่น บ่เล่น ชาโค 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 ไม่เล่นแล้วใช่ไหม ไม่เล่นแล้ว เธอไม่เล่นกับฉัน ฉันก็ไม่เล่นกับเธอละ ไม่ต้องมาซุกซิกเลย ไม่ต้องเลย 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 ไม่เล่น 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 อุ้ย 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 เงี้ยว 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 ติดกับ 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 น่ะ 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 เปิ้นบ่เล่นก็เอามาหื้อนี่ อ๋อ นี่เน่ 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 ไม่เอาละ ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ เอาสิ ขึ้นไปเอาสิ เอาไงดี นางเดินตุ้งนิ่ง ตุ้งนิ่ง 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 แต่ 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 วิว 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 วิ นางไม่พอใจ นางได้นิดนึงแล้ว ดีใจ เอ้ย ติดกับแล้ว นะ เขาบ่เล่นโตย จะเอามาหื้อเล่นทำไม อะไร เล่นเองเหรอ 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 เล่นเองนี่นา เล่นเองนี่นา อ้าย โอ้ย ชาโคจอมยุ่ง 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 มาเล่นแล้ว เอามาให้ทำไม ไม่อยากเล่นด้วย เอามาหื้อกะ เอามา เอามาเลย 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 เอามาให้ตรงนี้เลย อะเท อะเท อุ้ย ปลาติดเบ็ดแล้ว ปลาชะโค ปลาชะโค ปลามีหาง เอ้ย ปลามีหาง ชะโค โดนล็อกละ